Compact p r i m o g e n t o ก้าวลัำด้วยประสิทธิภาพที่เหนือกว่าพร้อมใช้งานทันทีหลังติดตั้งด้วยเทคโนโลยี Thermal s ก o r c h เตรียมผิวหน้าผ้าเบรกด้วยความร้อนภายใต้อุณหภูมิสูง600องศาเซลเซียสนวัตกรรมใหม่ล่าสุดมาพร้อมเทคโนโลยี Ziva เพิ่มความปลอดภัยเต็มคันทุกสภาพอากาศกันน้ำกันความชื้นลดการกัดกร่อนลดการเกิดสนิมลิขสิทธิ์เฉพาะ m อ act b r a ร e เบรคเงียบสมู o เอาอยู่ทุกเส้นทางด้วยสูตรการผลิตพรีเมียมคอปเปอร์ฟรีเซรามิกฟอร์มูลเลชันพร้อมเทคโนโลยีแผ่นชิม3ชั้นจากสวีเดนลดเสียงลดแรงสะเถือนขนาเบรควายกรูฟเทคโนโลยีเพิ่มประสิทธิภาพระบายฝุ่นน้ำและความร้อนล้อสะอาดฝุ่นดำน้อยพร้อมยืดอายุการใช้งานจานเบรคให้ทุกการเดินทางอยู่ในคอนโทรลของคุณ Compact p r i m o g e n t All in Control Compact brakes innovate for excellence.